เอาแล้วจูดเบลสุนซับนะครับจะเป็นคนยิงจุดโทษนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับแหมผู้รักษาประตูสิงคโปร์เนี่ยเซ็งเลยนะเซ็งเลยแบบจะ 3-2 อยู่แล้วนะลูกนี้นะครับมีโอกาส 4-2 มากๆนะครับเรียกยิงเพื่อเรียกความมั่นใจจะยิงเข้าไหม เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับโอ้โห เอาแล้วจูดเบลยิง โอ้โดนเซฟโอ้ย อะไรกันนี่ สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยเป็นศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกานะครับในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับตามเวลาประเทศไทยก็ 17:15 นาทีนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปดูตารางอันดับคะแนนกันก่อนนะครับตารางอันดับคะแนนนะครับของทีมชาติไทยก็คือตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับอยู่อันดับที่2นะครับมีแต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานแต่ว่า head to head เนี่ยเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เจอกับศรีลังกาต้องคว้าชัยชนะให้ได้ก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับ ไปดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติศรีลังกากันบ้างนะครับทีมชาติศรีลังกาเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะมีการโอนสัญชาติไม่โอนสัญชาติสิไปดึงนะครับลูกครึ่งลูกเซี่ยวนะครับจากทางยุโรปเนี่ยมาหลายคนทีเดียวนะครับเพื่อมาลงแข่งขันในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับประมาทไม่ได้เลยนะครับถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยไทยชนะมาได้แค่1-0นะครับแม้ว่าอันดับโลกเนี่ยจะอยู่ที่193นะครับแต่ว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือที่ชื่อว่าอับดุลลาอัลมูไทรีนะครับก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาคือคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้นะครับเก็บ6คะแนนจาก4นัดนะครับในกลุ่ม D ซึ่งเท่ากับว่ายังมีโอกาสลุ้นนะครับเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ด้วยนะครับถ้าชนะทีมชาติไทยนะครับ ชัยชนะก่อนหน้านี้นะครับสามารถชนะเติร์กเมนิสถานในบ้านมาได้นะครับและนี่คือสัญญาณเตือนสำหรับทีมชาติไทยเลยนะว่าโอ้โหไปเยือนเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเขาไม่ใช่เป็นหมูให้เชือดเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับการเล่นในบ้านของศรีลังกาเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆนะครับแต่จุดที่แตกต่างคือคุณภาพจากผู้เล่นที่คาดไม่ถึงทีเดียวนะครับเสริมเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับคือเติร์กเมนิสถานเนี่ยบางทีเขาประมาทนะครับเขาไปเยือนโอ้โหไปเจอพวกตัวใหญ่ๆตันหนักๆเข้าแรงๆเนี่ยโอ้โห มันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับล่าสุดนะครับศรีลังกาบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะครับก็เป็นฝ่ายแพ้ไปบ้าง 2-1 นะครับเพราะว่าเติร์กเนี่ยน่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดในนัดแรกและวางแผนมาเพื่อเจาะเกมรับศรีลังกาโดยเฉพาะนะครับโดยการใช้ความสามารถเฉพาะตัวและการยิงจากแถว2นั่นเองนะครับ ในแมตช์ที่แล้วนะศรีลังกามาเสีย2ประตูใน5นาทีนะครับนาทีที่52นะครับ เทกายิวเอลมันนะครับกัปตันทีมเติร์กเมนิสถานยิงเข้าไปนะครับนาที57เมคานซาปาลอฟมายิง1ประตูนะครับทีมที่ห่าง 2-0 นะครับแม้จะโดนนำ 2-0 แต่การที่ทีมสามารถทำประตูไล่มาเป็น 2-1 ได้อย่างรวดเร็วนาที 65 แสดงให้เห็นว่า ศรีลังกาไม่ใช่หมูให้เชือดแล้วนะครับ หลังเกมที่แพ้เติร์กเมนิสถานนะครับสื่อในศรีลังกาก็ลงข่าวเกี่ยวกับแฟนบอลในประเทศผิดหวังนะครับและวิพากษ์วิจารณ์ถึงฝีมือการคุมทีมของอับดุลลาอัลมูเทลีนะครับซึ่ง ทางอัลมูเทลีก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมต้องการส่งข้อความถึงแฟนบอลสื่อและทุกคนก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมงานกับศรีลังกาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาศรีลังกาชนะแค่ 4 นัดแต่ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยศรีลังกาชนะ 5 ใน 12 เกม ดังนั้นโปรดหยุดพยายามสอนฟุตบอลให้ผมเถอะ หากพวกคุณชนะมาแล้วอย่างน้อย 10 นัดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ผมจะยอมรับมันนะครับโหเป็นการตอกกลับนะครับ แฟนบอลในประเทศอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ สำหรับนักเตะที่ติดทีมชุดนี้นะครับก็เสริมผู้เล่นลูกครึ่งนะครับที่มีเชื้อสายศรีลังกาเติบโตในต่างประเทศเนี่ยนะครับเข้ามาหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ดิเลียน ดาซินวาลูกครึ่งอังกฤษศรีลังกาวัย 23 ปีนะครับมิดฟิลด์ฝั่งขวาจากสโมสรแทมเวิร์ดเนชั่นลีกในอังกฤษนะครับคาร์ดิโอ คาร์เมเนกนะครับลูกครึ่งเยอรมันศรีลังกาวัย 26 ปีจากเดโมเดสเดนในลีกา 2 ด้วยนะครับ คนอื่นๆนะครับเวดเดกเกอร์นะครับลูกครึ่งออสเตรเลียศรีลังกานะครับวัย 31 ปีจากแดนทันเดอร์นะครับในลีก 2 ออสเตรเลียนะครับอาเมดวาซิมราซิกนะครับลูกครึ่งเยอรมันศรีลังกาจากเอสเทิร์นดิสทริกลีกฮ่องกงนะครับแซมดูแรนลูกครึ่งอังกฤษศรีลังกานะครับเคยเล่นเป็นนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลด้วยปัจจุบันเล่นให้กับคาวานนะครับในลีกอาเซอร์ไบจันนะครับแกเรตเคลลี่ลูกครึ่งอังกฤษศรีลังกาวัย 29 ปีนะครับเล่นทาวเวอร์แฮมเล็ตนะครับนอกลีกทีมนอกลีกจากอังกฤษนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวผู้เล่นหลักๆนะที่เขาโอนมานะครับแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะผมก็มองว่าไทยอ่ะสู้ได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เดี๋ยวจะมาดูในเรื่องการจัดตัวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ ก็บทสรุปนะครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้นะครับ3-2นะครับในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ FIFA Day นะก็11ตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับก็ใส่เป็นปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวานิโคลัสมิเคลสันแบ็คซ้ายเควินดีโรมรัมนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับณัฐพงษ์สาริยากับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับแล้วก็มิดฟิลด์3คนอุ้มธีราทรสารัชอยู่เย็นแล้วชนาทิพย์นะครับข้างหน้า3คนทางขวาเนี่ยออกสตาร์ทด้วยเบนเดวิสนะครับทางซ้ายสุภโชคสารชาติและหน้าเป้านะครับเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ ทีมชาติไทยนะครับชนะไป 3-2 เนี่ยได้ประตูนะครับลูกแรกนะครับจากสารัชอยู่เย็นนะครับยิงจากแถว2ธีราทรบุญมาทันนะครับนาทีที่ 47 นะครับยิงจากแถว2เนี่ยเช่นกันนะครับลูกเลียดเสียบเสาแรกเข้าไปนะครับและเป็นเสกสรรราตรีนะครับจูเบลิงเสกนะยิงเข้าไปนะครับจากแถว 2 เช่นกัน เพราะฉะนั้นเกม Open Play ไม่ได้ประตูเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับการแทงทะลุช่องในครึ่งแรกเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยมีพอสมควรแต่เป็นลูกล้ำหน้าซะเยอะเลยนะครับที่ศักดิ์เผยพิมายคนเดียวน่าจะ4ล้ำหน้าเขาว่าได้นะครับก็จะมีลูกที่ จุดสุดซับเบลนะครับสามารถที่จะทะลุแนวรับเข้าไปแล้วโดนฟาวล์ทำจุดโทษในช่วงก่อนหมดเวลานั่นเองนะครับอีกจังหวะหนึ่งนะครับก็เป็นคำถามที่อันนี้เนี่ย <laughs> เราจะแก้กันยังไงนะครับเกมรับเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เลยนะครับแทงหลุดแทงหลุดอะไรเงี้ยนะครับลูกมงลูกตั้งเตะนะครับลูกครอสเข้าไปเนี่ยก็เป็นปัญหาเหลือเกินนะครับทั้งเซนเตอร์และผู้รักษาประตูเลยทีเดียวนะครับรวมถึงนะครับในจังหวะ การเข้าทำนะครับจากแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยนะครับซ้ายขวาเติมสูงมากนะครับแล้วพอไม่มีมิดฟิลด์ที่คอยไปไล่บอลหรือไปช่วยเกมรับเนี่ยมันก็หลุดเลยนะครับอันนี้ผมอาจจะมองต่างจากคนอื่น นะครับบอกไว้ก่อนนะคือมุมมองส่วนตัวเพราะผมเห็นว่าโอ้โหแบ็คมันเติมสูงอ่ะแล้วมิดฟิลด์ตัวรับก็ลงไปช่วยมันไม่มีแบบพวกพึ่งงานในที่นี้เนี่ยยกตัวอย่างคือนัดที่แล้วเนี่ยก็จะมีทางพีรดลกับ ทางทิติพันธ์นะครับที่คอยมาไล่ตัดไล่ตันนะครับแล้วก็เติมเกมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องมาเลือกดูว่าฮัสสันเนี่ยจะจัดแผนอย่างไรนะครับที่น่าเป็นห่วงมีความกังวลก็คือว่าสุภชัยใจเด็ดเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงสูงนะครับจากอาการบาดเจ็บซึ่งฮัสสันก็บอกต้องเช็คก่อนนะครับเราก็เสียดายที่เขามีการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วก็ความผิดพลาดในวันนี้เนี่ยทางฮัสสันก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเราซ้อมกันแค่ไม่กี่ session เท่านั้นเองอันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับว่าจะจัดตัวหรือว่าจะมีความเข้มข้นในเกมรับอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันเนาะก็คือเข้าใจได้นะครับทุกคนรวมตัวครั้งแรกนะครับแต่จะบอกว่าคนที่ทำได้ดีมากๆนั่นคือธีราทรนะครับนัดหน้ายังไงธีราทรก็ต้องลงและ1คนแต่ว่าใครจะยืนคู่เป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับเขานะครับเพราะว่าชนาธิปเนี่ยจะเป็นคนเป็น playmaker ที่ไปทั่วในแผนเกมรุกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี1คนเนี่ยที่ช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับได้ด้วยนะครับจะเอาสารัชเหมือนเดิมไหมหรือจะใส่เป็นพีระดลหรือจะเล่นรุกไปเลยนะครับใช้ธนวัฒน์ขึ้นมาช่วยเปิดบอลแต่เกมรับเนี่ยก็ต้องถอยธีราทรไปคอยช่วยเป็นเหมือนเป็นเซนเตอร์ตัวที่3ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูเนาะก็มีบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับอย่างเสกสรร ราตรีเขาก็บอกว่าจังหวะที่เขายิงเนี่ยจริงๆคือพี่ๆในทีมบอกว่ายิงเลยยิงเลยเขาก็ยิงแค่นั้นเองและมันก็เข้าเป็นประตูคือผมบอกว่าเสกสรร ราตรีเนี่ยถูกโฉลกกับทีมชาติไทยมากๆในช่วงหลังยังไงก็ต้องลงนะครับเพราะว่าทางฝั่งขวาเนี่ยเบนเดวิสรู้สึกจะไม่เหมาะตรงนั้นนะครับจะไม่เหมาะในตำแหน่งหน้าขวานะคือถ้ามีสุพนัทเขาใช้สุพนัทแล้วแหละแต่พอไม่มีเขาก็ลองนะครับลองเบนก่อนแล้วรู้สึกว่าจะเล่นไม่ค่อยราบไหลลื่นกับทางมิเกลสันสักเท่าไหร่อาจจะใส่เสกสรร ราตรีเลยไหมนะครับในนัดหน้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แล้วกันเนาะแล้วก็หลังเกมที่ผมได้เห็นมานะครับทุกคนอาจจะได้ดูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะปรับอย่างไรก็คือเกมรับเนี่ยต้องแก้เรื่องลูกโด่งลูกครอสนะครับแล้วก็ลูกแทงทะลุช่องเนี่ยนะครับอันนี้ศรีลังกาเขาเอาแน่ไอ้ลูกโยนเนี่ยนะครับแต่แทงทะลุช่องผมว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เพราะว่าศรีลังกาตัวผู้เล่นที่โอนมานะเขาเป็นตัวสูงๆตันหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนเกมรุกก็ต้องพยายามนะครับลูกจ่าย1ต่อ1นะครับหรือว่าลูกจากแถว2เนี่ยแล้วหลุดกับดักหลังหน้าให้ได้นี่ก็ต้องไปซ้อมกันให้ดีนะครับว่าจะลงตัวกันอย่างไรอ่ะคิดเห็นเช่นไรพิมพ์กันมาได้นะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา 7 ครั้ง ทีมชาติไทยชนะรวดเลยนะครับมีศรีลังกาเนี่ยยิงได้ 2 ประตูในปี 2001 ที่เหลือยิงไทยไม่ได้เลยนะครับตารางอันดับคะแนนนะครับไทยอันดับ 2ศรีลังกาอันดับ 3 นะครับถ้าศรีลังกาชนะเขาจะมีโอกาสขึ้นมาลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแต่ถ้าไทยชนะไปลุ้นกับเติร์กเมนิสถานในนัดสุดท้ายได้เลยนะครับเราต้องลุ้นคู่เติร์กเมนิสถานเนี่ยกับไต้หวันด้วยนะครับเอาใจช่วยไต้หวันให้ยันเสมอให้ได้ก็แล้วกันนั่นเองนะครับ 2 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเร็วๆนี้นะครับปี 2022 นะไทยบุกมาชนะ 2-0 ที่นี่นะครับและเมื่อต้นปีนะครับในเกมคัดเลือกนี่แหละก็ไทยชนะไป 1-0 นะครับ5นัดหลังสุดศรีลังกานะครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 5 นัดหลังสุดทีมชาติไทยนะครับชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ ซึ่งนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยใน 7 นัดหลังสุดเนี่ยก็ไทยจะแพ้ 2 นัดนะครับแพ้อิรักในคิงคัพนะครับแล้วก็เติร์กเมนิสถานนะครับที่เกมอย่างเป็นทางการ ศรีลังกามีโอกาสทำประตู 0.9 ประตูต่อนัดนะครับเวลาเล่นในบ้านส่วนทีมชาติไทยเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสยิง 2.3 ประตูต่อนัดนะครับโอกาสการเสียประตูศรีลังกาเล่นในบ้าน 1.1 ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีโอกาสเสียประตูเวลาเป็นทีมเยือน 1.2 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่ทำประตูให้ศรีลังกามากสุดนะครับไม่มีเลยนะก็จะมีคนละ1ประตู 5 คนด้วยกัน แล้วก็ทีมชาติไทยก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย 3 ประตูเสกสรร อาตี 2 ประตูนั่นเองนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของศรีลังกากันบ้างนะครับนัดนี้นะครับน่าจะเป็นลูกครึ่งนะนักเตะลูกครึ่งของศรีลังกานะครับที่ชื่อว่าอาเมดวาริมราซิกนะครับลูกครึ่งเยอรมันศรีลังกาวัย 31 ปีจากไอเซนดิสทริกลีกฮ่องกงเป็นดาวซัลโวของทีมชาติตอนนี้ลงเล่น 28 นัดยิงไป 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะครับในลีกฮ่องกงเนี่ยเล่น 9 นัดยิง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์เจอกับไทยมาแล้ว 1 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นกำลังหลักแหละแต่เอาเข้าจริงนะเล่นในลีกฮ่องกงเราไม่ต้องกลัวนะครับเรากลัวลูกเข้าหนักเป็นอย่างเดียวพอก็แล้วกันนะครับสำหรับศรีลังกาชุดนี้นะอย่างที่เราทราบกันก็คือมันก็ลูกครึ่งเยอะนะครับแต่ว่าการเล่นด้วยระบบอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ายังไงไทยก็ดีกว่านะครับทีมชาติไทยนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับฟอร์มดีมากๆนะครับอายุ 35 แล้วแต่ยังเล่นดีนะครับเล่นประคองตัวเองและช่วยทีมได้มากธีราทรบุญมาทันนั่นเองนะครับโกอุ้มนะตอนนี้ลงเล่นในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับไป 7 นัดมี 2 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตูนะครับค่าเฉลี่ยคือ 7.40 ประตูนะครับเล่นใน AFC Champions League ไป 2 นัดเรียบร้อยนะครับในเกมทีมชาตินะครับธีราทรเนี่ยอุ้มธีราทรก็ลงเล่นไปทั้งหมด 105 นัดนะครับตั้งแต่ปี 2010 ยิงไป 7 ประตูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่แฟนบอลไทยนะครับหลายๆคนเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็อยากเห็นอุ้มติดทีมชาตินะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มไม่ดีแบบนี้อีกต่อไปแน่นอนนะครับ ไปดู 11 ตัวจริงนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับคาดว่านะครับทางฝั่งศรีลังกาเนี่ยน่าจะเล่นเกมนะครับเล่นเกมหนักเข้าใส่ทีมชาติไทยนะครับแต่คงจะไม่ได้ตั้งรับเหมือนสมัยก่อนแล้วศักยภาพโดยรวมอาจจะยังเป็นรองนะครับแต่เขาเล่นในบ้านอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านะครับทีมชาติไทยประมาทไม่ได้นะครับน่าจะเล่นนะครับเน้นความรัดกุมและรอจังหวะทีมชาติไทยเนี่ยผิดพลาดและเปิดเกมรุกอย่างรวดเร็วนะครับจะใช้ระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูมือ1กัปตันทีมนะคือสุจันเปเรรานะครับกองหลัง4คนแบ็คขวาอนุจันทร์ลาเจนรัมนะครับเซนนะครับ2คนเจสันไทยพารัน ยืนคู่กับคาริโอคามาเนกนะครับส่วนแบ็คซ้ายใช้ซาอีแอดดิสนะครับกลาง3คนแกเลตแคลลี่นะครับเป็นตัวรับเล่นร่วมกับเจเรมี่ปาเลล่าและแอนโทนีลีออนปาเปเรล่านะครับตัวรุก1คนนะครับทำเกมอัธวันราจาโมฮันนะครับหน้าคู่นะครับเวสเดเกอร์ยืนคู่กับอเมดวาซิมราซิกนะครับก็จะสังเกตว่าชื่อเนี่ยมีทั้งนะครับชื่อแบบทางฝั่งศรีลังกาเองนะครับแล้วก็ชื่อแบบลูกครึ่งนะครับเขาก็ผสมผสานกันไปนะครับ ไปกันทางฝั่งทีมชาติไทยกันบ้างนะครับทีมชาติไทยเนี่ยนัดนี้คาดหมายว่าทางสุภชัยใจเด็ดอาจจะลงไม่ได้นะครับอาจจะไม่ติดทีมเลยก็ได้เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันที่เพิ่งแข่งจบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีข่าวได้ยินข่าวนะว่าจะดึงใครเข้ามาเสริมหรือว่าสุภชัยจะได้ไปต่อไหมนะครับแต่คิดว่าถ้าถามผมนะหน้าไม่ต้องเอามาแล้วนะครับถ้าจะเอาเนี่ยไปเอาพวกแบ็คนะครับหรือว่า มิดฟิลด์นะครับที่นะครับเล่นได้ว่าเล่นเกมรับดีๆนะครับเข้ามาเสริมแทนไปเลยนะครับเพราะตอนนี้กองหน้ามีถึง3คนนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นนัดนี้ทีมชาติไทยนะครับจะมาในระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูผมยังคิดว่าน่าจะยังใช้ปฏิวัติคำไหมต่อไปนะครับถึงแม้วันแรกจะมีจุดผิดพลาดที่ออกมาตัดบอลแล้วไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ แบ็คขวานิโคลัสเมเคลสันนะครับแบ็คซ้ายยังจะใช้เควินดูโรดัมต่อไปนะครับอันนี้แอนโทนีฮัสสันชอบเป็นการส่วนตัวนะ มิดฟิลด์นะครับผมมองว่าน่าจะมีการสลับสารัชอยู่เย็น ไปนั่งก่อนนะครับเน้นพวกพึ่งงานลงมานะครับนั่นก็จะเป็นพีระดลฉ่ำรัศมีนะครับยืนคู่กับทางธีรทรนะครับแล้วก็แต่ก็มีโอกาสนะอันนี้ผมคาดการณ์เฉยๆนะมีโอกาสจะเป็นกันธนวัฒน์ก็ได้ในตำแหน่งนี้นะครับยืนคู่กับธีรทรเพราะว่ารู้สึกว่าครึ่งหลังเนี่ย พอกันลงมาเนี่ยนะครับทีมมันมีมิติในเกมรุกมากขึ้นการจ่ายบอล1ต่อ1นะครับการวิ่งไปทั่วสนามเนี่ยนะครับแล้วช่วยความสามารถเฉพาะตัวของการเนี่ยช่วยได้เยอะจริงนะครับแล้วก็ข้างหน้า3คนนะครับตัวรุกเนี่ยทางขวาเนี่ยผมให้เป็นเสกสรรลาตีเลยทางซ้ายสุประโชคสารชาตินะครับในส่วนของตรงกลางก็ชนาธิปสงกระสินทำเกมและหน้าเป้าเอาแบบหาปากกาเลยไหมจูดเลยนะครับสุภชัยมาไม่ได้ก็จูดศูนย์ซับเบลเลยเพราะว่าธีรศักดิ์ เผยพิมายเนี่ยเหมาะกับการลงเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นทีเด็ดนะครับในช่วงครึ่งหลังก็เป็นได้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะให้ธีรศักดิ์ลงก่อนแล้วจูดลงครึ่งหลังอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทัศนะด้านนี้นะครับยังไงก็เชียร์ทีมชาติไทยนะครับไทยจะชนะบุกไปชนะศรีลังกานะครับ2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ในไซต์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ
เย้
พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ